เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Wukong นะครับ โอเคครับก็เข้ามากันในตัวเกมแล้วนะครับผม มาวันนี้ก็จะมาเล่นเป็น Wukong ให้เพื่อนๆดูนะ เป็น offlane นะครับเกมนี้นะ โอเค ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ยังไงก็ชนเลนกับทางด้านฟอร์เรนนะครับเกมนี้นะก็จะ สู้ยากนิดนึงนะครับแต่ก็จะพยายามแบบ ไม่ไฟกับเขานะในช่วงต้นเกมนะ เพราะว่าต้นเกมเนี่ย Wukong แบบอาศัยแต่ดวงนะครับ เรา พยายามเล่นแบบเคลียร์เลนเติมไฟดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างทุบพวกตัวบางๆเข้ามากกว่านะในช่วงต้นเกมนะ ขอหน่อยแล้วกันโอเคไปแล้วจ้าไม่ได้ก็ไม่เอาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงฟอร์เรน รอไปก่อนนะครับทุบไป 1,000 นะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นเป็นทางด้านเฮอร์เมสเลยนะครับรองเท้าวิ่งไวนะ จะได้เอามาล้วง ไวๆนะครับเข้าตัวพวกตัวบางๆไวๆนะ เกมนี้ตัวบางๆค่อนข้างเยอะนะครับเลยดาบมานะ ขอตีหน่อยนี่ไงเอาฟิกโยกนี่ไงโดนสวย เนี่ยมันจะตีตัวบางๆเข้ามากกว่านะครับ ถึงไม่ติดคีย์ก็แรงนะเอ้าดอกว่าว จุกนี่ไงโอ้โห มาต่อกันเลยนะครับ โอ้ลาวิวโดนยิงยิงโดนเราเฉยงงเลย เมื่อกี้ นี่ไง ขอหน่อยลูกคม ตีไม่เข้าใจเย็นนะเพื่อน ทำไปเล่นไปตายหมดแล้วเนี่ย แหมลีน่า เดี๋ยวขอเอาเวฟบนสักนิดก่อนกับเลนนะครับ เช เร่งพยายามเร่งถุงมือคีนะครับ มา ไปแล้วจุ้ยนี่ไง 1,000 ลงไปเลนล่างด่วนๆเงินแบบโคตรเยอะ เราจะพลาดไม่ได้ ถูกไป สวย ตีไปนะครับ ก็เป็นการเดินเกมสดๆเลยนะครับก็เป็นการโซโล่แรงนะครับ นี่ไงโอ้ย พอเลนมาจุก เฮ้ยไปแล้วจ้า มันเล่นไม่เป็นนะเนี่ยทุบอันติ มันอันติใส่เราวะ โอเค ขอกลับก่อนนะครับ ถ้าแบบค่อนข้างสวย พอเลนตายไปแล้ว กำลังไปนะใจเย็นโอ้โห ล่วงหมดเลยครับ ไม่เป็นไรเลยเกมหน้าไบร์ทน่าจะแบกได้นะครับ เป็นไบร์ทเม็ดส้มเลยนะ ยังไงนี่ หายไปไหนหมดแล้ว กลับเลนก่อน ตีตีมาดิ หายดูหายดูไปแล้วตีไปแล้ว ไม่ครับไม่สู้เนาะเราไม่สู้เนาะ เราเคลียร์เวฟแล้วเดินนะครับ ถ้าไม่ถึงเลนบนก็เอาเลนกลางครับแล้วก็กลับเลน โอ้ยไม่มีคนรับกลางเมนไม่รับกลางแย่แล้วแล้วก็จะไม่มีคนรับล่างนะเนี่ย สวยแล้วนี่ฟาดโอ้โห เมด ไม่มารับกลางแย่ละเลนล่างก็เข้า ต้องรีบไปนะครับ หายตัว2อัน มันดักว่ะแย่แล้ว ฟิกเกอร์ ไปแล้ว เคยังรอดมาได้อยู่นะครับดีนะที่เรามีฟิกเกอร์ถ้าเราไม่มีฟิกเกอร์โดนดักตายนะครับ แล้วน่าจะเสียแดงไปแล้วนะปล่อยเขาไป สู้ไม่ไหวอ่ะต้นเกมยังไม่ได้ดาบคีเลย ต้องได้จอกอกับดาบคีนะครับถึงจะสู้ได้นะต้องได้จอกอเป็นมูลานะครับหรือโบเคนนะ แต่ถ้าแนะนำจะตีกับฟลอเรนติโนออกมูลาดีกว่านะครับ มันจะคุ้มกว่านะ สลับไหม บอกสลับเลย วิ่งขึ้นไปแล้ว ลีเลียลีเลียล่วง แตกหนึ่ง สวย กำลังไปครับ วิ่งมาอย่างนี้ก็เสร็จดีครับไม่ใช่ล่างหมาป่าด้วย เสร็จโจร เขียนรับล่างหน่อยนะ โอเคเร่งของคีย์เลย ตอนนี้ต้องเร่งฟาร์มแล้วนะครับ ตัวเราค่อนข้างที่จะ late นะ แบบ late จ๋าเลยแหละ ถ้าไม่เกิดก็คือจบนะครับ แย่แล้วลีเดีย ไปละ พิสูจน์นะครับ offlane ก็มีหน้าที่ ดันเลนแล้วก็ไปเติมเพื่อนนะครับ แค่นั้นนะครับ หน้าที่ offlane นะ โอเค ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับ พยายามแบบทำเลนให้แข็งไหม เล่นยืนเลนให้แข็งพอ อย่าแจก นะครับ กำลังไปช่วย ทันปะเนี่ย หายตัวมา ไปแล้วนี่ไง โดดทุบ โอ้โห ไม่ตายว่ะ เสียดายจุย กำลังไป เสียดายจุยจุยเลย นี่ไง นี่ไง สวย กลับแป๊บ ถ้าวาร์ปค่อนข้างสวยนะครับ คองคีค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว ตอนนี้ไม่มีเจาะเกาะเลยนะ ต้องรีบขึ้นของสลิสติงนะครับ ถึงจะได้เจาะเกาะ เอาเจาะเกาะชิ้นเล็กมาก่อนก็ได้นะ สำหรับใครที่อยากเล่น Wukong ต้นเกมให้มันทุบเข้านะครับ แต่ผมไม่ได้ขึ้นนี่ ผมขึ้นแต่อัตราคีมาเลย โอเค เน้นดวง เสี่ยงดวง ให้คุกกี้ทำนายกันเฮ้ยไม่ใช่ละ โอเค let's go เอาโดนเปิดแมวมา นี่ไง ไปแล้ว จุกรูตามมาดิ หามาก็เข้ามาครับ สวยครับสวย ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขออภัยด้วยครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ช่วงนี้อยากมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นนะครับเลย ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะ พยายามมาทำคลิปให้นะครับ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้เก็บเม็ดเวเลสอยู่นะ ตอนนี้ก็ได้เมเลสเม็ดฟ้ามาแล้ว เวเลสเม็ดฟ้ามาแล้ว โคตรตึงอ่ะ ต่อไปก็จะเก็บพยาเม็ดส้มนะครับ เวเลสมันเก็บยากอ่ะ มันโอ้โหแต้มเยอะนะครับ นี่ไง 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 ไปแล้วจ้า ไอ้เหี้ยครบเซตแม่งตีไม่เข้า พระเจ้าจอร์จ ไม่มีจอกเกาะเฉยๆนะ เดี๋ยวดัก เฮ้ย มึงรู้ได้ไงเนี่ย เฮ้ย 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 โอ้โห เมื่อกี้ทุกคนเห็นปะแม่งรู้ได้ไงอ่ะ งง งงนี่ครับ ผมก็งง เมื่อกี้ผมหายตัวเข้าพุ่มนะ เห็นได้ไงอ่ะ แฮกแมปโปรอะเราอ่ะ เฮ้ย โปรอุ้ย หิว มันหิวจ้าด ตีป้อมกลางตีป้อมกลางสวย เอาให้แตก อย่าว่าทำไมแตก เอาไม่มีคนตีป้อม สวยสวยแตกอยู่แก๊งมาตี กดตึง เดี๋ยว ผมจะโยนไหมนะ หายดู ตายกูโอ้โหโอ้โห โอ้โหช็อตเมื่อกี้โคตรโยนเลยอ่ะไม่ได้เฉย ก็ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับก็เพื่ออรรถรสในตัวเกมนะครับ โอเค จริงๆก็ไม่ใช่คนพูดหยาบหรอกครับ <laughs> แบบพูดให้มันแบบ เข้ากับเกมนิดนึงเข้ากับอารมณ์เกมนิดนึงนะครับ ตีไป สวย เดี๋ยวขึ้นไปทางด้านดาบสายฟ้าเลยนะครับไอเทมลับสุดเซียน ปราบเซียนนะไอเทมนี้ขี้ม่วง มีทุกขี้แต่ไม่มีขี้ขาวนะครับ ถูไปถูไปสวยถ้าลิงมี true damage น่าจะโกงนะขี้ true damage ขี้ขาวอะครับ โคตรตึงอะบอกเลย เดี๋ยวเจอมาดิครับ skin สีแดงเหมาะกับช่องเรามากๆเลยนะ skin นี้ ค่อนข้างสวยนะครับ หยานี่โอ้ดูไม่เข้ามันฟาร์มขวานะโคตรถึกเลย ปล่อยเขาไปนะครับ รอแบบโอ้ย มาแล้วมาแล้ว นี่ได้ของดีมาแล้ว คือมูลาเลยแล้วกันนะครับ นี่โอ้โอ้ ทั้งคีเวทคีกายภาพมาดิ เอาเรื่องอยู่นะ ได้เนี่ย ไม้น่าจะติดคีเวทได้นะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง งงง กลับแล้วครับเอาวันนี้ ไม้ออกดาบสายฟ้าเขาน่าจะติดคีเวทได้นะเขาเลยออก น่าจะหัวเลยไอเทมนี้ไอเทมลับปะเนี่ย ดูดิ โคตรโหดอะ ต้องลองทำเว็บไปให้นะเพื่อน เราทำอะไรไม่ค่อยได้ก็ทำเว็บไปให้เพื่อนนะ โอเค ทำหน้าที่ของออฟเลนในสมศักดิ์ศรี เพื่อนจะจบเลยมั้ยนะ จบได้อะ จบได้ก็จบอะไร สไตล์เรา แค่พลาดนิดเดียวก็จะตายนี่ไงสวยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบตาย กลับไปรีก่อนได้ไหมไม่ไหว ให้เขาจบเลยแล้วกันถ้าเขาคิดว่าเอาจบแล้วเหรอ เอาตายหมดแล้ว จบเลย สวยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ โอเคมาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะครับ สวยจัด ฮะเกมนี้ก็ 19 ดาวนะครับ ตกค่อนข้างมาเยอะนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน
All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I don't really think I understand this world now. Got my head.